เครื่องยนต์โรตารี่ตัวแรกถูกคิดค้นขึ้นโดย ดอกเตอร์ฟิลิกซ์แวนเคลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเก้า และมันได้รับการพัฒนาต่อถึง เจ็ด ปี โดย เอ็น เอส ยู Motorenwerke เอ จี บริษัทผลิตรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศเยอรมนี เครื่องยนต์แบบนี้ถูกเรียกว่าแวนเคลโรตารี่ คำว่าแวนเคลคือชื่อเครื่องยนต์ที่ตั้งตามผู้พัฒนา ส่วนโรตารี่คือลักษณะการทำงานแบบหมุน แต่เรามักจะเรียกติดปากกันว่าเครื่องโรตารี่ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดความหมายแต่อย่างใด ระบบการทำงานของเครื่องยนต์โรตารี่มีชิ้นส่วนรูปทรงสามเหลี่ยมทำหน้าที่แทนลูกสูบและวาล์วเคลื่อนตัวไปรอบๆ housing รูปเลขแปดเพื่อรับไอดี บีบอัด ระเบิด ก็จะได้ไอเสียออกไป การหมุนหนึ่งรอบของเครื่องโรตารี่จะได้กำลังอัดจากการระเบิดถึงสามครั้ง เมื่อเทียบกับเครื่องแบบลูกสูบที่ต้องหมุนถึงสองครั้ง และได้กำลังจากแรงระเบิดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่เครื่องยนต์โรตารี่รีดแรงม้าออกมาได้เยอะจากเครื่องที่มีความจุน้อย ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์โรตารี่จะมีแค่สองชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ คือตัวโรเตอร์และ eccentric shaft ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ crankshaft เมื่อมีชิ้นส่วนน้อย เครื่องยนต์จึงมีขนาดเล็กลง ทำให้มีน้ำหนักเบา แถมยังจัดวางได้ในตำแหน่งที่ดีกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ รัฐบาลญี่ปุ่นออกนโยบายให้บริษัทรถเล็กไปเข้าร่วมกับบริษัทใหญ่ เช่น ไดฮัตสึ เข้าร่วมกับโตโยต้า ปรินซ์ เข้าร่วมกับนิสสัน หรือไม่จะต้องมีนวัตกรรมอะไรที่มันพิเศษกว่าทั่วไป ไม่อย่างนั้นรัฐบาลก็จะไม่ให้การสนับสนุนอีกแล้ว และเตรียมตัวเจ๊งได้เลย ซุนเนจิ มัตสึดะ ลูกชายของจุนจิโร่ มัตสึดะ ประธานบริษัทโตโยโคเกียว ผู้ผลิตรถยนต์ mazda เขาเป็นคนมีหัวก้าวหน้า และได้มีโอกาสไปเจอเข้ากับเครื่องยนต์ของแวนเคล เขารู้ทันทีว่านี่แหละคืออนาคตของ mazda Mazda และ เอ็น เอส ยู จึงทำข้อตกลงกันในการพัฒนาเครื่องยนต์โรตารี่ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และเริ่มต้นการพัฒนาอย่างจริงจังในญี่ปุ่น โดยได้มอบหมายให้เป็นหน้าที่ของเกนิจิ ยามาโมโตะ ทีมวิจัยที่มีสมาชิก สี่สิบเจ็ด คน ถูกตั้งขึ้นประกอบด้วยวิศวกร ดีไซเนอร์ นักวิทยาศาสตร์วัสดุ พวกเขาได้รับการขนานนามว่าเป็น สี่สิบเจ็ด โรนิน ยามาโมโตะนำทีมกลับไปทำวิจัยในโรงงานในเมืองฮิโรชิมา เมืองที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากสงครามเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน โดยได้บอกกับลูกทีมทุกคนว่า หลังจากนี้ไม่ว่าจะตอนตื่นหรือนอน ให้คิดถึงเครื่องโรตารี่อยู่ตลอดเวลา ภารกิจครั้งนี้หากไม่สำเร็จ นั่นหมายถึงจุดจบของ mazda ขณะเดียวกันที่เยอรมัน เอ็น เอส ยู ก็เปิดตัวขายรถที่ใช้เครื่องยนต์โรตารี่ แต่เครื่องยนต์แบบนี้ยังขาดความเสถียรและมีปัญหาตามมาอยู่มาก เอ็น เอส ยู เสียเงินไปมากกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ของเครื่องโรตารี่ จนสุดท้ายถูก Audi Take Over ไป จริงๆแล้วมีบริษัทอื่นๆที่ซื้อลิขสิทธิ์เครื่องยนต์ของแวนเคลมาพัฒนาต่อเหมือนกันครับ อย่าง Mercedes-Benz General Motors และ Citroën ที่เสียเงินไปมากจนเกือบเจ๊ง ฝั่งญี่ปุ่นก็มีนิสสันกับโตโยต้า แต่ทั้งหมดที่พูดมาก็ยอมแพ้ไปครับ เพราะแก้ปัญหาติดตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้ ปัญหาที่พูดถึงเหล่าวิศวกรขนานนามมันว่า Devil's Nail Mark หรือรอยเล็บของปีศาจ รอยปริศนาที่เกิดขึ้นบนผนังโรเตอร์ housing รอยพวกนี้มันทำให้เครื่องยนต์สูญเสียกำลังอัด และทำให้มีอายุการใช้งานที่สั้นลง ถ้าเป็นรอยที่เกิดจากการเสียดสีธรรมดาธรรมดา หลายบริษัทที่ซื้อลิขสิทธิ์เครื่องนี้ไปทำก็คงแก้ปัญหาได้แล้วล่ะครับ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะไอ้รอยพวกนี้มันเกิดจากปรากฏการณ์แปลกประหลาดครับ คือส่วนปลายทั้งสามด้านของโรเตอร์จะมีส่วนที่เรียกว่า Apex Seal ทำหน้าที่เหมือนกับแหวนสูบ เวลาทำงานไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอาการกระเพื่อมครับ อาการมันเหมือนกับเวลาที่เรา
ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆ
แล้วนี่แหละครับ ได้ยินไหมครับ ไออาการแบบที่สันตะหลิวมันส่งเสียงเอี๊ยดๆเนี่ยแหละครับ เหมือนกับตะหลิวเป็นซีล และกระทะเป็น housing ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะในระยะเสี้ยววินาที และเสี้ยวมิลลิเมตร วัสดุทั้งสองชิ้นไม่ได้สัมผัสกันอย่างสนิท ซึ่งอาจเกิดได้จากการเสียดสี องศาตามพื้นผิวที่เปลี่ยนไป ในกรณีของเครื่องโรตารี่ อาจเป็นผลมาจากแรงระเบิด เมื่อวัสดุกลับมาสัมผัสกันอีกครั้งทำให้เกิดแรงปะทะ จนทำให้วัสดุบางส่วนเสียรูปทรงไป ทีนี้พอไปอยู่ในเครื่องยนต์ที่หมุนเป็นพันเป็นหมื่นรอบ ไอการกระเพื่อมแบบนี้ มันก็ไปย้ำตรงจุดเดิมๆ นานๆเข้าทำให้เกิดเป็นร่องรอยอารยธรรมแบบในรูปนี่แหละครับ ทีมวิศวกรพยายามเปลี่ยนวัสดุของซีล จากเดิมที่ใช้เหล็กหล่อไปลองใช้อย่างอื่นดูบ้าง ไม่รู้ว่าค่ายอื่นหมกมุ่นกับเครื่องยนต์ตัวนี้ขนาดไหน แต่วิศวกร mazda ของเรา พวกแกไปไกลถึงขั้นที่ว่ามีการทดลองใช้กระดูกวัวกระดูกม้ามาทำเป็นซีลเลยครับ ดีที่มีคนหัวใสคิดออกว่าถ้าทำให้มันไปกระเพื่อมที่ความถี่อื่น ไออาการแบบนี้ก็จะหายไป แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ โดยวิธีการแก้ปัญหาคือการทำให้ซีลมันกลวงครับ Mazda ได้ประกาศความสำเร็จโดยการเปิดตัว Cosmo Sport ในปี หนึ่งเก้าหกสาม รถยนต์ต้นแบบที่มากับเครื่องโรตารี่ แอล แปด เอ ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์และกลายเป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลก จากบริษัทเล็กๆ ที่คนไม่เคยมอง ตอนนี้เธอทักมาใหม่ คือรัฐบาลหันมาให้การสนับสนุนอย่างเต็มตัว แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้น เพราะซีลกลวงพอต้องมาเข้าสายการผลิตจริง มันทำยากมากทีเดียว และก็ใช้เวลามากเกินไป แถมยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงสุดๆ Mazda เลยเปลี่ยนมาใช้ซีลที่ทำจากคาร์บอนอลูมิเนียมแทน โดยได้รับความช่วยเหลือจาก Nippon Carbon Co Ltd และแล้ว Cosmo ร่างจริงก็ได้เริ่มผลิตในปี หนึ่งเก้าหกห้า มันมากับเครื่อง แอล สิบ เอ และวางขายภายในประเทศ ในระหว่างที่วางขายในญี่ปุ่นก็เป็นการเก็บข้อมูลไปในตัว ก่อนจะเปิดตัวในระดับโลกในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เพื่อเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของเครื่อง แอล สิบ เอ Mazda ส่ง Cosmo Sport หนึ่งร้อยสิบ เอส สองคันลงแข่งในรายการ eighty-four Hour Marathon de la Route การแข่งขันแบบ Endurance ที่วัดกันด้วยความทรหดอดทนของทั้งคนและรถ โดยจะต้องวิ่งอยู่ในสนามเนอร์เบิร์กริงให้ครบ แปดสิบสี่ ชั่วโมง รายการนี้อย่าว่าแต่ชนะเลยครับ แค่วิ่งให้จบก็ยากแล้ว Cosmo คันแรกออกจากการแข่งขันไปหลังวิ่งไปได้นานถึง แปดสิบสอง ชั่วโมง เป็นปัญหามาจากเพลาขับ แต่อีกคันสามารถไปเข้าเส้นชัยได้ในอันดับที่สี่ เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้งานได้จริงและดีไม่ห่างเหิน เดินไม่ห่างจากเครื่องยนต์แบบลูกสูบทั่วไป หลังจากนั้น Mazda ก็ใส่เครื่องยนต์โรตารี่แทบจะในทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่รถเก๋ง รถกระบะ ใหญ่สุดคือมินิบัสเลยก็ยังมี จากความสำเร็จของ Cosmo Mazda ตัดสินใจต่อยอดสายการผลิตรถยนต์สมรรถนะสูง โดยออกรุ่น อาร์ หนึ่งร้อย อาร์ หนึ่งสามศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สอง อาร์ เอ็กซ์ สาม หรือในญี่ปุ่นชื่อว่า Savanna อาร์ เอ็กซ์ สี่ อาร์ เอ็กซ์ ห้า และก็มาถึง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น